วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางอัชราพรบุญยรังสี รองประธานอนุกรรมการติดตามกำกับและแก้ไขปัญหาการดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวและระดับจังหวัดพิจิตรตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นการ เป็นประธานประชุมคณะกรรมการหน่วยงานราชการและผู้แทนโรงสีที่เข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร ซึ่งพบว่าเกษตรกรชาวนาในจังหวัดพิจิตรเริ่มทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตและ เป็นปัญหาคืออัตราผลิตต่อไร่ของชาวนาจังหวัดพิจิตรจะประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แต่ระเบียบการรับจำนำเดิมชาวนาจะนำข้าวเปลือกมาจำนำได้อัตรา สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลต่อไร่แต่ขณะนี้ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดพิจิตรได้ขยายเพิ่มเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่หากพบว่ามีชาวนานำข้าวมาจำนำเกินที่แจ้งไว้กับกับเจ้าหน้าที่เกษตร เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทางคณะกรรมการจะยกเรื่องดังกล่าวให้ธกสจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ตรวจสอบเป็นรายๆไปเนื่องจากธกสจะมีข้อมูลการเพาะปลูกและอัตราการผลิตต่อไร่ต่อปีของเกษตรกรอยู่แล้ว ส่วนทางด้านนายบรรจงตั้งจิตวัฒนากูลผู้อุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ไม่ไม่สามารถที่จะ ออกความคิดเห็นเรื่องการแก้ได้หรือไม่ ซึ่งต้องอยู่ในเรื่องของกระทรวงเกษตรกลับไป ต้นสังกัดว่าจะทำได้หรือไม่ ซึ่งคาดว่าจะยาก นั้นต้องต้องลงไปตาม ใบรับรอง แล้วก็ คงต้องส่งให้กับผู้ประกอบการหรือสมาคมโรงสีที่จะหาทางช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาอย่างไร มีข้าวเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ให้ออกประทวนเลย ส่วนว่าที่เกินไปก็จังหวัดก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจากกระทรวงพาณิชย์ที่สั่งมาว่า กรมการค้าภายในนะครับ มีหนังสือมาว่าให้ให้ให้พาณิชย์ร่วมกับ ธกสแต่ว่าบังเอิญท่านประธานก็ มีความลึกในเรื่องไอเดียว่าให้ทาง กระทรวงเกษตรเข้าไปร่วมตรวจด้วย เพราะนั้นเนี่ยเกษตรกรรายใดที่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดพิจิตรก็พร้อมสนองที่จะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทั้งหมดเต็มทุกเมล็ด แต่ว่าขอให้มีการสกรีนอีกชั้นหนึ่งว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในโอกาสต่อไป ก็โดยมีกระทรวงเกษตรกับพาณิชย์กรมการค้าภายในแล้วก็ธกสเข้าร่วมประชุมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวนา โดยใช้ประทวนใบเดียว เนื่องจากว่าใช้เป็นคณะกรรมการชุดเล็กสี่ท่านจะทำให้เกิดความคล่องตัว ให้เกิดความรวดเร็วของเกษตรกร
ชนะพงษ์พุ่มพฤกษ์ถ่ายภาพคณกิจมัชฌิมารายงาน